บ่ใจใช่ บ่ใจใช่ปูนซีเมนต์เนาะมันคงใช่ปูนแบบ ปูนสีขาว
สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปาง
แล้วก็นี่ก็มันมีการซ่อมหลายเทื่อแล้วก็
โดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับขณะนี้
เลยว่า
คณะศรัทธาวัด
เขาก็
นาแส่งตำบลนาแส่งอำเภอเกาะคา
อันนี้ จะได้แต่มูนี่แค่จะพอกซื่อๆมัน
จังหวัดลำปางครับซึ่งเป็นวัด
อันนี้มันก็
ถือว่าเป็นวัดที่มีอายุยืนยาวมา
มีปัญหาก็คือว่า
100 กว่าปีแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญ
ลิ้นจี แบบโบราณติดใช่อยู่ที่นี่
อดีตท่านเจ้าวาดท่านคือท่านครูบาคำปันซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านได้มรณภาพไปแล้ว
รักแต่ว่า เท่าที่พอนี่มัน
และวันนี้
ขนาดของลิ้นจี
ทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์
มัน
ประสงค์แสงแก้วครับในฐานะเป็นปราชญ
ขึ้นมาแบบ
์ชาวบ้านหรือเป็นคณะศรัทธาอุบาสก
แนวคิดมันไปเสมอกันหมดเลยนะเขาก็
ที่เป็นห่วงว่า
แบบ
ลักษณะของกำแพงวัดนาแสงแห่งนี้
ต่าง
กำลังจะมีการชำรุดไปตามกาลเวลานั้นก็เลย ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับคณะศรัทธาแล้วก็ศิษยานุศิษย์ของท่านครูบาคำปันจะได้
นี่ อยากจะถามตั้ง ท่านสจว่า
มีการ
เวลาเขา
ปรับปรุง
บูรณะเนี่ย
เพื่อที่จะบูรณะกำแพงแห่งนี้ให้มั่นคงถาวรต่อไปครับ
ที่อู้กับท่านพระครูว่า ถ้าเขา เอาคอก ฉาบแบบปูนสมัยใหม่มันก็จะ บ่เหลือร่องรอยของความเป็นโบราณเนี่ยนี่เขาก็ว่าจะมีวิธีใดที่จะเสริมให้มันรักษา
อืม
รูปแบบใกล้เคียงของเดิมแล้วก็มันแข็งแรง แล้วก็ มันดูดีอะ
ทำได้หลายอย่าง
ซึ่งมันอาจจะ
ครับ
พอดีก็ เดิมเนี่ยผมขอ ออกหนังสือไปขอวิไลสงฆ์ว่า ช่วย คือเปิ่นมาพอคือสถาปนิกคือช่างมาพอเปิดช่วยออกแบบอันนี้ก็รออยู่เปิ่นก็ มาบ่ได้กันสักเตือ อาจารย์นิฟ้องก็เคยมาพอเตือแต่ผมบ่ได้พอรายละเอียดถึงขนาดนี้
บ่ฮู้ว่ากำแพงนี้ได้เราได้จดทะเบียนอยู่
ตรงกำแพงนี่บ่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเตือ เคยประสานกับกรมศิลป์เพิ่นก็ ทำแค่บูรณะนี่กับตอนนั้นเพิ่นช่วยออกแบบไอ้ตัวศาลาแต่ว่าตอนออกแบบศาลาเขาบ่ได้ ไอ้ เอาแบบเพิ่นมาแปลงตามเพิ่นสักกำมันก็เลยเพิ่นอาจจะ รู้สึก จะได้บ่ฮู้ตอนหลังนี่เพิ่นก็เวลาเขาติดต่อเพิ่นก็บ่ค่อย มาแต่ใดนะ อันนี้ก็เลยอยากจะถาม ทั้ง ช่างทั้งสจ ในฐานะทั้งช่างเพราะว่าทั้งบ้านเฮาบ่ได้ สำรวจบ่ได้คิดบ่ได้เขียนเป็นสเก็ตทั้งรายละเอียดของแบบก็บ่ได้เขียนนะมัน สำหรับเอาไปสร้างเอาไปทำเนี่ยมันก็อาจจะ ยากหน่อยก็เลยผมจะปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า แนวคิดอย่างเงี้ยเขาจะไป นำไปสู่การบูรณะโดยการ ทำแบบเนี่ยจะรักษาของเดิมไว้ของเนี่ย ได้จะได้ ตอนนี้
ครับและในวันนี้ทางท่าน เจ้าคณะตำบลนาแส่งและก็ท่านเจ้าวาดวัดนาแส่งครับ ได้ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการท่านเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6ได้มาตรวจเยี่ยม วัดเก่าแก่ที่มีอายุไม่ต่ำ100 ปีก็คือวัดนาแส่ง ตำบลนาแส่งอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับและในวันนี้ทางท่านผู้ช่วย ศาสตราจารย์ประสงค์แสงแก้วในฐานะเป็นตัวแทนเป็นปราชญ์ชาวบ้านพร้อมทั้งคณะศรัทธา วัดนาแส่งครับได้ มีการประชาสัมพันธ์ว่าจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์กำแพงโบราณวัดนาแส่งแห่งนี้เป็นศาสนสถานที่สมควรกับการ กราบ นมัสการพระรัตนตรัยแล้วก็ ที่สำคัญครับพระอุโบสถหรือวิหารวัด นาแส่งแห่งนี้ ได้ขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทางด้านประวัติศาสตร์ของวัดนาแส่งแห่งนี้ทราบข่าวว่าเป็นช่างมาจากอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ถ้าหากแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางต้องการจะศึกษาความรู้ และการเรียนรู้สามารถมาสนทนาธรรมกับท่านเจ้าวาดวัดนาแส่งแล้วก็พี่น้องประชาชนคณะศรัทธาวัดนาแส่งเป็นลำดับต่อไปนะครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์สงมิ่งเชื้อต้องขอ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการท่านเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงแล้วก็ท่าน เจ้าคณะ ตำบลนาแส่งครับ ผมจำชื่อท่านไม่ได้ผมก็เป็นลูกศิษย์ของท่านเหมือนกันครับ เดี๋ยวเปิดตำรานิดนึง <laughs> ท่านพระครู พิสน อัฐกิจครับเจ้าคณะตำบลนาแส่งแล้วก็ท่านพระอธิการชุมพล นัน นินทุกโขเจ้าวาดวัดนาแส่งมาในโอกาสนี้ด้วยครับก็ถือว่าเป็น พระภิกษุที่ควรกราบไหว้ในตัวแทนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอีกสักครู่เราจะพาท่านไปสนทนากับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสงค์แสงแก้วในฐานะท่านเป็นอุบาสกแล้วก็เป็นนักปราชญ์ในระดับของจังหวัดลำปางเลยทีเดียวครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ประสงค์แสงแก้วนี่ก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญแล้วผมเองอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อก็เป็นลูกศิษย์ ท่าน ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ตั้งแต่สมัยเรียนที่วิทยาลัยครูลำปางครับอาจารย์ครับวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระเถระผู้ใหญ่นั่นก็คือท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการท่านเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวง ได้ให้ความเมตตามาเยี่ยมเยียนวัดนาแสงในวันนี้ก็ถือเป็นเนื้อนาบุญแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจารย์ได้มีดำริไว้ว่า จะพาคณะศรัทธาวัดนาแสงแห่งนี้รวมถึงผู้สาธารณชนได้มา ปฏิรูป
บูรณะ
บูรณะปฏิสังขรณ์กำแพงวัดนาแสงนี้ไม่ทราบว่าที่มาเป็นยังไงครับอาจารย์
ปฏิสังขรณ์ ครับด้วยเหตุที่วัดนาแสงเป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมายาวนานนะ
ครับผม
มีส่วนประกอบที่เป็นโบราณสถานในหลายส่วนทั้ง วิหาร
ครับ
ซึ่งได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากรแล้ว
อ๋อครับผม
คราวนี้ในส่วนของกำแพงก็ได้สร้างขึ้นในเวลาใกล้เคียงกับวิหารแต่ว่าด้วยกาลเวลามันก็ทำให้มันชำรุดลงไป
อื ม ครับ
มากนะฮะ ไม่เฉพาะแต่ผมเท่านั้นนะครับตั้งแต่ท่านเจ้าอาวาสทั้งศรัทธา
ครับ
ชาวบ้านนาแสงทั้งหมดนะก็มีดำริว่า
อ๋อครับ
เราน่าจะดำเนินการบูรณะ
ครับ
กำแพงโดยมีหลักการมีความคิดหลักว่าเรา จะ บูรณะแบบอนุรักษ์
อ๋อครับ
คือรักษารูปแบบสำคัญสำคัญเอาไว้
ครับ
เสริมให้มันแข็งแรง
เป็นการซ่อมเสริมประมาณนี้ครับอาจารย์
ครับซ่อมเสริมไม่อยากจะรื้อแล้วก็ซ่อมทั้งหมดนะครับ
อืมครับดีครับอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นมาวันนี้ก็เลย ได้ประสานงานกับทางฝ่าย ทางช่างเทคนิคในเรื่องนี้นะ
ครับ
สจ.วิทยาว่าจะให้ท่านมาช่วยดูว่า ถ้าเรามีชาวบ้านทั้งวัดนาแสงทั้งชาวบ้านเนี่ยอยากจะได้แบบเนี้ย
อืมครับผม
บูรณะแบบรักษาอนุรักษ์
โอเคครับผม
รูปทรงเดิมไว้ด้วยเนี่ย เราจะมีวิธีการยังไงบ้างนะเราไม่อยากจะรื้อทีเดียวแล้วทำใหม่นะอันนี้ก็เป็นความคิดแล้วก็เป็นความต้องการของทั้ง
โอเคครับดีมากเลยครับอาจารย์ ครับ ครับ โอเค
พวกเรา ศรัทธา วัดนาแสงนะครับ
โอเคครับขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ประสงค์แสงแก้วครับก็ถือว่าเป็นคนในชุมชนแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ ครูบาคำปันอดีตเจ้าวาดวัดนาแสงแห่งนี้ด้วยครับแล้วก็วันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์สงฆ์มิ่งเชื้อครับต้องขอบคุณทางท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสงค์แสงแก้วอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้นำพาเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนจังหวัดลำปางนครแห่งความสุขนั้นได้รับทราบข่าวว่า วัดนาแสงเองแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นศาสนสถานที่มีความสำคัญเพื่อที่จะรณรงค์ให้กับผู้สาธารณชนได้เข้ามากราบไหว้ต่อไปครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปาง ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชธรรมลังการท่านเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารพระรามหลวงท่านเจ้าคณะตำบลนาแสงท่านเจ้าวาดวัดนาแสงรวมถึงคณะศรัทธาวัดนาแสงทุกท่านครับที่มีส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้มีความยั่งยืนยาวตลอดไปแล้วก็ใช้หลักพุทธธรรมในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันขณะนี้ครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปาง ต้องขอได้รับเกียรติจากทางท่านแฟนรายการหรือ FC ได้กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้มีความยั่งยืนยาวนานตลอดไปครับ และก็ขอได้รับเกียรติท่านได้กดติดตามรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้ออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ กราบนมัสการพระเถรานุเถระทั้งสามรูปครับ นมัสการด้วยความเคารพครับ ครับ นมัสการครับ